โอนเปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชมกวางครับ เอฟ ซี ครับผม กวางรูซ่าครับ
ข้างนอกฝน
ฝนตกห้ำครับฝนตกห้ำ
ข้างนอกฝนตกนะคะ
เปียกเบิดครับนี่
มื่อนี้
ขังร่วมนี่ครับนี่
วันจันทร์ที่ยี่สิบหกค่ะ
ขังร่วม
วันจันทร์ที่ยี่สิบหกพฤษภา ก็เลย ข้างนอกฝนตกนะคะกำลัง
หกแปดกระบอกแน่หกแปด
เปาะแปะเปาะแปะนะคะ นะคะ ก็เลยเข้ามาอยู่ในคอกนี้หมดเลยนะคะ ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวเนี่ยค่ะ
บรรจุได้ดอก
คอก
สามสิบสี่สิบ
สี่คูณแปดนะคะ เข้าไปชมค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะเปิดให้ เดี๋ยวเปิดจะสั่นเด้อ
เข้าไปชม
มันดักตัว
เข้าไปชม
เอาเข้าไป
มาลูกมา มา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 สามสาวสบาย
บ่ได้เอากล้วยมาให้ หมกม่วงกับบ่แม่เข้าเจ้า
เอาวันนี้ได้มะม่วงมาแล้วไงตอนแรก
เอากับป้อนข้ามือนะ
เออป้อนก็จังป้อนอะไร นี่คือข้อดีของคอกที่
จัดการง่ายบริหารง่าย
แบบนี้นะคะ จัดการบริหารง่าย ฝนตกเขาก็เอามากินได้หนีนะคะ พี่น้องคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นี่มีสแลนล้อมไว้นี่ฤดูหนาวก็ ช่วยได้นะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าบ่มี คอกตรงนี้ บ่มีสแลน กับบ่พิษค่ะพี่น้องว่าแต่มีให้เขาแบบลบแดดลบฝนนะคะ นะคะ สบายสบายเลยใช่ไหมออนอิน ออนอินคนสวย นะคะ เขามีเขา บอกง่ายๆเรื่องของนี่ไม่ขึ้นกับการจัดการบริหารของเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คอกนี้ไว้สำหรับเวลาลูกค้ามาซื้อกวางนะคะเรา เฮากะให้ กวางเขามาอยู่ในนี่เนาะค่ะ โตได้ที่บ้าบ่ต้องการจับเฮาก็ปล่อยเพิ่นออกไปจ้ะ ก็ไล่ขุบกันเลยค่ะมวนกุ๊บ <laughs> โอ้โห ท้องเต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว นี่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้ออกแล้ว ปูเป้เป็นแม่ของเอพิวเอพิวได้ปีปีหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ส่วน ไอตัวเล็ก อ่า น้องตุ๊กตา วันที่ยี่สิบแปดนี้จะหนึ่งเดือนนะคะนี่คือเด็กหนึ่งเดือนนะคะ น้องตุ๊กตาคนสวย น่ารักมากนะคะสมชื่อน้องตุ๊กตา เอฟ ซี เพิ่นโทรมาค่ะใครที่ต้องการลูกกวางนะคะ ตอนนี้เรามี ผู้สาม ผู้สามบนับเอพิวนะคะผู้สามเมียสองนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะลูกกวางนะคะ เอารถมาใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เอารถมาใส่เอาเลยจ่ายเงินหน้าคอกเลย นะคะ ผู้ใดที่ย่านโกงกะเอารถมาใส่มาเบิงเอามาเสียเลยจ้าเอาเงินสดมานำเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ไม่รับผ่านบัญชีก็ได้ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ บ่มีบัญชีค่ะอีเมียบ่มีบัญชีเอาเงินสดมาโหลดค่ะคันอยากได้นะถือเงินสดมาเลยชี้อะไรตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ <laughs> แต่เราให้ได้แต่ลูกกวางนะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ได้ปล่อยนะคะของเรา น่ารักค่ะพี่น้องค่ะตอบโจทย์ที่สุดนะคะเป็นสัตว์เศรษฐกิจเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพทุกสาขานะคะเหมาะที่จะใช้เป็น อาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้นะคะ เพราะเรามีประกันราคาลูกกวางอยู่ที่ตัวละ หนึ่งหมื่นบาทนะคะสิบเดือนนะคะถ้าออกลูกมาได้สิบเดือนเรารับซื้อคืนในราคาตัวละหนึ่งหมื่นบาท คันว่าอยากขายให้ทางอื่นก่อนเนาะจ้ะ แต่ส่วนมากเลี้ยงใหม่ๆเพิ่นก็สิสะสมนะคะเพิ่นก็สิบ่ค่อยปล่อยดอกค่ะ เลี้ยงแล้วก็อยากให้มันได้หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนที่เอ่อศึกษามาดีๆแล้วแล้วก็อยากเลี้ยงอีหลีนี่ เพิ่นสิบ่ถอดใจง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งนะคะกะ บ่อยากให้แบบเคินว่าอยากให้อยากให้ศึกษาดีๆก่อนเนาะจ้ามักอีหลีชอบอีหลีตัดสินใจดีแล้วจังซื้อจ้าบ่แม่นว่าซื้อมาแล้วเลี้ยงประเดี๋ยวประดาวก็อยากขายคืนเนาะค่ะจังซั่นมันก็บ่ได้ราคาค่ะ คันเฮาเลี้ยงแป๊บๆนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละ สองหมื่นห้าพัน นะคะ แต่ของเรามีลูกกวางตัวละ หมื่นห้าพัน ตัวน้อยๆเขาก็กินนันยาเป็นแล้วได้จ้ะแต่ถ้าถามว่า ลูกกวางหย่านมตอนไหนก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ สามสี่ เดือน โตแล้วแข็งแรงแล้ว อย่างนี้ค่ะ น้องอั่งเปานี่สี่เดือนแล้วนะคะ อั่งเปาเกิดตรุษจีนนะยี่สิบเก้านะคะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา สี่เดือนอั่งเปาสี่เดือนตุ๊กตาหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็บนับที่อยู่ในท้องนะคะ เนี่ยค่ะ กำลังออกมานะคะ พี่น้องกะท่านใดที่ศึกษาดีแล้วตัดสินใจดีแล้วก็ไม่ต้องลังเลนะคะ เลี้ยงง่ายที่สุดเหมาะสำหรับภูมิอากาศประเทศไทยบ้านเราร้อนชื้นก็คือกวางรูซ่านะคะ กวางมันก็จะมีหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องมือใหม่ กวางดาวกวาง ซิก้ากวาง ม้า กวางรูซ่าอันนี้คือตอบโจทย์ที่สุดในอุณหภูมิของประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีถ้ามีตัวผู้เยอะ เนี่ยค่ะก็เอาไว้ตัดเขาอ่อนนะคะ เขาอ่อนนะคะ เขาอ่อนก็มีรับซื้อคืนนะคะ ก็ค่อยศึกษาไปพี่น้องรายละเอียดมันก็หลายอยู่เด้ค่ะ ว่าเออเฮ็ดจังใดยังสิตัดเขาได้จะตัดเขาได้ตอนอายุเท่าใดสิเนาะจ้ะ มันก็ต้องศึกษาเบิ่งนะคะ อย่างอินดี้เนี่ย แม่นี้ไม่ใช่เขาอ่อนแล้วนะคะอินดี้รอสลัดเขาอย่างเดียวนี่ค่ะ เขาหลุดก็ จำหน่ายได้นะคะจำหน่ายได้นะคะ ปีที่แล้วหลุดได้วันเดียวก็มี ลูกค้ารับไปเลยนะคะลูกค้ารับไปได้ราคาดีด้วยนะคะพี่น้องคะขึ้นอยู่กับความงามนะคะมะระ ปีนี้กับมะระเต็มคือเก่าค่ะเพิ่นก็จะเอาไปทำเครื่องประดับ ให้วัว นะคะ เป็นเขาเอ่นว่าเป็นของขลังของดีเนาะค่ะ ซอยคุ้มครองให้อยู่ดีมีแห้งนะคะ ส่วนสรรพคุณเขากวางอ่อนเนี่ยก็ต้อง มากมายนะคะเขากวางอ่อนสรรพคุณดีๆมากมายเลยก็ ต้องไปศึกษานะคะศึกษาเองรายละเอียดมันก็จะมีนะคะ ศึกษา เราเคยเห็นคลิปหลายคลิปแล้วจ้าเกี่ยวกับเขากวางอ่อนก็มีนะคะ นี่ไม่รู้น้องคนไหนนี่เกิดธันวาอยู่บนล้อนี่นะคะ กระโดดขึ้นไปกินบนล้อเลย นะคะ ข้างนอกฝนตกนะคะวันนี้ วันจันทร์ที่ยี่สิบหก พฤษภาคมหกแปดนะคะข้างนอกฝนตก ข้างใน นี่ไม่ตก หมู่บ้านนี่เป็นปวงเลยพี่น้องค่ะเอาอาหารหมามาให้กวาง <laughs> อาหารเม็ดหมานึกว่าอาหารกวาง ตักว่าให้ผิดจ้าหมู่บ้าน อาการหนักเติบอยู่ที่เนี่ยก็ได้ นี่คือยี่สิบเอ็ดตัวคอกสี่คูณแปดนะคะ เขาไม่ได้อยู่ในนี้ตลอดนะจ๊ะพี่น้อง มันก็เลยบ่แคบหรอกค่ะถึงเวลาฝนหยุดเขาก็ออกไปวิ่งเล่นข้างนอก ออกไปได้หลายทางออกไปทางนี้ก็ได้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะข้างนอกเป็นกระสอบปุ๋ยนะคะแม่เฮ็ดไว้นะ นี่ค่ะ ปล่อยได้เหมือนเดิม ถ้าฝนตกนะคะ ตอนนี้เอามาขังไว้นี่นี่เพราะว่า ให้เพิ่นกินยาสิจ้ะ เดี๋ยวพอหญ้านี่คือให้วันละครั้งนะคะ ความเลี้ยงง่ายนะคะ นะ เราให้ครั้งเดียวตอนเช้าแล้วเราก็ เปิดประตูข้างในไว้ล็อกแต่ข้างนอกแล้วก็เรามีธุระที่ไหนเราก็ไปทำได้นะคะ ให้รอบเดียวค่ะบ่ได้เลี้ยงยากค่ะพี่น้องค่ะ ใครที่ลังเลสงสัยสามารถ อยากคุยรายละเอียดก็สามารถโทรมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวนี้มันโซเชียลมันศึกษาได้หลายทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าอะไรที่เร่งด่วนก็ ค่อยโทรมาก็ได้จ้ะอยากรู้คำตอบไวๆนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ของอดัมฟาร์มพิกัดตำบลบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งนะคะ จะพาไปเบิงหาโตนะคะ ตัวผู้นี่ห้าเดือน ตัวแรก อันนี้น้องอ่างเปาตัวเมียน้องตุ๊กตาตัวเมีย นี่น้องธันวานี่ห้าเดือน ทางโน้นอีกตัวหนึ่งนะคะเห็นตัวหัวนะคะห้าเดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เด็ก เด็กห้าเดือนนี่ค่ะยืนบนล้อเนี่ยนะคะ <laughs> เด็กห้าเดือน พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วบ้านได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะด้วยจ้า มันบ่ได้เสียเงินหรอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่มันจะดีต่อ ต่อคนทำคลิปค่ะเออเขาเห็นเขาก็มีกำลังใจนะคะ รับชมแล้วกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้ก็มาเบิงมาสี่เอาเลยจ้าพี่น้องค่ะ จ่ายเงินหน้าคอกเลยค่ะ บ่ต้องมัดจำยากค่ะ เอารถมาใส่เอากรงมาใส่นะคะตัวก็ขนาดนี้นะคะนี่อันนี้ห้าเดือนนะคะ สูงเป็นเมตรกว้างจักห้าสิบเอ้ยขอโทษค่ะกว้างจักเก้าสิบเซนนี่ค่ะมันจังสิเข้าประตูด้านหน้าได้ง่ายเนาะค่ะ ลูกกวางเอากรงมาใส่ได้กรงหมาใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ กรงสำหรับหมาใหญ่นะ <laughs> นี่ค่ะถ้าห้าเดือนก็ประมาณนี้นะคะ สี่ห้าเดือนเราก็ปล่อยได้แล้วค่ะ นะคะเขาสามารถดูแลตัวเองได้แข็งแรงทุกตัวนะคะ วันนี้พูดเรื่อง ลูกกวางให้ฟังเพราะว่า มีสมาชิกที่สนใจนะคะสนใจลูกกวางของเราค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบาย